นรกกับสวรรค์มีจริงไหม คำถามนี้เป็นคำถามที่คนที่ไปอยู่ในสัมมนาของบาชานะคะ ที่เขา channeling ของบาชาเข้ามา บาชาคือเหมือน เอ่อ คนที่อยู่ในโลกของอนาคตที่เขา channeling เหมือนถ้าพูดพูดภาษาเราก็เหมือนเข้าทรงอ่ะ อ่า เข้าทรงมาเพื่อที่จะมาตอบคำถามนี้นะคะ บาชาเนี่ยก็คือหลายคนผู้นำจิตวิญญาณหลายคนก็ไป อ้างอิงจากบาชาก็มาเยอะนะคะ แต่ว่าวันนี้คือสิ่งที่บ๊อบบี้จะมา พาทุกคนไปรู้ก็คือเรื่องของนรกกับสวรรค์มีจริงหรือเปล่า ในหนังสือที่เป็นหนังสือที่เหมือนเขารวบรวมคำถาม insight ที่มีคนถามบาชามาแล้วบาชาตอบ ทุกคนลองฟังนะ ถ้าถ้าทุกคนฟังแล้วว่าเออมันมันฟังแล้วเรารู้สึกเบา เนาะเอา เอามาตรฐานนี้ถ้าเราฟังแล้วรู้สึกเบาแล้วรู้สึกว่าใช่ก็ใช่ แต่ถ้าเมื่อไหร่คำถามแล้วมันรู้สึกว่ามันไม่ใช่ คุณก็ตีความไปได้ว่ามันไม่ใช่ แต่ว่าในส่วนของที่บ๊อบบี้คัดมาให้กับทุกคนได้รู้ในวันนี้เป็นสิ่งที่บ๊อบบี้ฟังแล้วมันมันใช่เลยมันถูกต้องเลยนะคะ มีคนถามบาชาว่านรกกับสวรรค์ไม่มีจริงใช่ไหม บาชาบอกว่ามันนรกกับสวรรค์อ่ะมันไม่ใช่สถานที่ตายตัว มันคือสภาวะการรับรู้เห็นไหมมันคือสภาวะว่า เมื่อคุณยังอยู่ในความกลัวหรือการปฏิเสธ คุณกำลังสัมผัสถึงนรก หมายความว่านรกมีอยู่ตอนตายหรือมีอยู่ตอนนี้ ถ้าคุณสัมผัสหรือความกลัวตอนนี้คุณกลัวได้อยู่ไหม ได้ ถ้าคุณกลัวอยู่ตอนนี้ตอนนั้นน่ะคุณสัมผัสกับคำว่านรกอยู่ นะคะ แล้วเขาบอกว่าคุณสร้างเองได้เมื่อคุณอยู่ในความรักและการยอมรับ ถ้าคุณอยู่ในความรักและการยอมรับ คุณนั่นแหละอยู่ในสภาวะ ของสวรรค์อยู่ แค่นั้นเลย นรกกับสวรรค์มีแค่นี้ มันไม่ใช่ปลายทางหลังความตาย แต่มันคือสิ่งที่คุณสร้างทุกลมหายใจนั่นเอง นรกกับสวรรค์ไม่ได้อยู่ในความตาย แล้วทำไมเราถึงมีความเชื่อแบบนั้นตั้งแต่ตั้งแต่เด็ก คุณลองคิดดูดีๆว่าคนที่เอาความกลัวหรือเอานรกมาขู่เรา เขาต้องการอะไร เขาต้องการให้เราอยู่ในกรอบในเกณฑ์หรือเปล่า เขาต้องการที่จะสร้างสังคมหรือเปล่า เพราะฉะนั้นใดๆ ความจริงก็คือความจริง ถ้าคุณได้ยินความจริงแบบนี้ มันไม่มีอะไรที่ต้องมาค้านแล้วอะเพราะฉะนั้นนรกกับสวรรค์มันมีอยู่ณขณะนี้แหละ ขณะที่นรกนั่นก็คือความกลัว สวรรค์ก็คือความรักแค่นั้นเอง อยู่ที่ว่าคุณอะจูนกับสิ่งไหนนะคะ เพราะฉะนั้นนรกกับสวรรค์มันคือสภาวะของการของการรับรู้ และมีคำถามอีก แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าเราควรเกิดมาอีกครั้งหนึ่งไหม เราจะรู้ได้ไงว่าเราจะต้องได้เกิดมาอีกครั้งหนึ่ง บาชาบอกว่าคุณจะรู้จักแรงดึงดูดภายในวิญญาณ ถ้าสิ่งที่คุณยังอยากเรียนรู้ คุณจะเลือกกลับมาเรียนรู้ในแบบใหม่ ถ้าเมื่อไหร่คุณอยากอยู่ อยากสัมผัส อยากเรียนรู้กับสิ่งนั้นอีก คุณก็จะได้ส่งมาเกิดเพื่อรับรู้เรียนรู้กับสิ่งนั้น เพราะฉะนั้นการเกิดของเราตอนนี้ มันเป็นการที่เราถูกเราเลือกมาแล้วนะ เราเลือกมาเกิดมาอยู่เป็นแบบนี้เพื่อเราอยากมาเรียนรู้อะไรบางอย่าง เราอยากมา enjoy อะไรบางอย่าง แต่ว่าพอเราเกิดมา มันดันเล่นเกมนี้ไง เกมลืม ลืมแม้กระทั่งว่าเราจะมาทำไม ลืมแม้กระทั่งว่าตอนที่เราจะเลือกมาเราเลือกเพื่ออะไร เราลืมหมดทุกอย่าง เลยเลือกเกิดมา แต่สภาวะการลืมทำไมต้องลืมก่อน เพราะว่าถ้าเราไม่ลืมใช่ไหม ถ้าเราไม่ลืมอ่ะ เราก็จะไปเอาไอ้เรื่องเก่ามาสร้างใหม่ เราจะไม่อยู่ในสภาวะ อ๋อ อยู่ในสภาวะเราประสบกันเรื่องนี้แล้วเราดีใจ สภาวะการเปิดซิงอ่ะ เวลาเราเจออะไรใหม่ๆเราเปิดซิงอ่ะ อันนั้นแหละคือเวลาเราเลือกที่จะมาเป็นอ่ะ เหมือนเราจะได้มาเปิดซิงใหม่ เพราะว่าถ้าเรารู้แล้วแล้วมันก็จะไม่รู้สึกตื่นเต้นแล้วใช่ไหม มันไม่มีการเปิดซิงแล้ว เพราะฉะนั้นการเลือกเกิดของเรามาเนี่ย เพื่อมาเปิดซิง มันก็เลยเกิดสภาวะการลืมไง ถ้าคุณรู้ได้ว่าเติมเต็มแล้ว หรืออาจจะอยู่ในมิติของพลังงาน หรือไปสำรวจความจริงอื่นที่ไม่ใช่โลกแล้ว ไม่มีใครบังคับคุณ คุณเลือก คุณคือเสรีภาพของจิตวิญญาณ อืม เราเกิดมาเพื่อเราเลือกนะ ไม่ใช่มาต้องทำ แต่พอเราลืมไง แล้วสังคมเราบอกว่าต้องทำแบบนั้นสิ ต้องทำแบบนี้สิ เราก็ดันไปตามสังคม แล้วก็จึงลืมพลังของตัวเองไปว่าตัวเองมีพลังของผู้สร้าง แล้วมีคำถามอีกหนึ่งคำถาม วันนี้เอามาฝากอีกหนึ่งคำถาม แล้วสุดท้ายวิญญาณของเราจะไปถึงจุดไหนล่ะ จุดไหนคือจุดจบล่ะ บาชาบอกว่าไม่มีจุดจบ วิญญาณไม่มีจุดจบ เพราะคุณคือส่วนหนึ่งของสิ่งที่ไร้ขอบเขต คุณจะขยายออกไปเรื่อยๆ สำรวจรูปแบบใหม่ไม่สิ้นสุด บางครั้งคุณจะเล่นเกมของการจำตัวเอง บางครั้งคุณก็จะเล่นเกมของการลืมตัวเองบ้าง แต่ทั้งหมดคือการเต้นรำของอนันต์ เป็น infinity ยาวไม่มีจบ เพื่อให้ตัวเองได้สัมผัสทุกความเป็นไปได้ ทุกมิติของเรา นั่นแหละ คือวัตถุประสงค์ของการเกิดมา คือการ enjoy แล้วคำถามต่อไป แล้วจักรวาลทั้งหมดเริ่มต้นด้วยอย่างไร มีจุดกำเนิดจริงๆหรือไม่ บาชาบอกว่า จักรวาลไม่มีจุดเริ่มต้นในความหมายที่คุณคิดหรอก เพราะมันคือการแสดงของสิ่งที่ไร้ขอบเขต สิ่งที่ไร้ขอบเขตไม่มีวันจบสิ้น มันมีเพียงอยู่ตลอดเวลา สิ่งที่คุณคิดว่า Big Bang ก็เป็นแค่เพียงวิธีที่ไร้ขอบเขตที่อยากจะเลือกใช้เพื่อประสบการณ์ของเวลาและพื้นที่ แต่ในความจริงไม่มีการเริ่มต้นและไม่มีการสิ้นสุด นี่คืออีกหนึ่งหนังสือที่เป็นหนังสือ หนึ่งร้อย Insight หนึ่งร้อย คำถามของบาชา หนังสือเล่มนี้ราคาอยู่ที่พันเหรียญ บ๊อบบี้ได้มาแล้วก็บ๊อบบี้แปลออกมาแล้วก็อ่านทุกประโยคทุกคำ มัน มันใช่ มันใช่เรื่องจริง ถ้าใครอยากรู้แบบนี้นะ กดติดตามครูบ๊อบบี้ไว้ เดี๋ยวจะทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาให้กับทุกคนอีกนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากรู้เรื่องของบาชา พิมพ์บาชาลงมา เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง ต้องทำงานหนักถึงได้เงินมา เรื่องนี้มันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า มันเป็นไปได้ไหมที่เราไม่ต้องทำงานหนัก เราสามารถพักได้ แล้วเงินก็วิ่งมาไหลมาหาเราได้ วันนี้นะคะ วันนี้บ๊อบบี้จะพาทุกคนมาล้วงลึกกับคำถามวันนี้เอาหนังสือมาจากร้อย Insight ของบาชามานะคะ หนังสือเล่มนี้ราคามูลค่าอยู่ที่พันเหรียญเลยนะ แล้ววันนี้บ๊อบบี้เอาแค่หนึ่งส่วนมาให้กับทุกคน เพราะว่าส่วนนี้เป็นส่วนสำคัญมากๆที่ถ้าใครได้รู้เรื่องนี้นะ มันเหมือนปลดล็อกพลังงานการที่คิดว่าการทำมากเท่ากับได้มากอ่ะ การทำงานเยอะๆเท่ากับได้เงินเยอะมันไม่ใช่ เพราะฉะนั้นมีคนถามเอ่อบาชาว่าแล้วมนุษย์มนุษย์แบบใหม่ เขาเรียกมนุษย์แบบใหม่ จะจัดการกับความเหนื่อยล้าได้ยังไง บาชาบอกว่าเขาจะไม่มองการพักเป็นความผิด แต่ส่วนหนึ่ง แต่จะเป็นส่วนหนึ่งของจังหวะในการสร้าง คือเขาจะไม่มองว่าการเขาได้พักได้นิ่ง มันคือการผิด แล้วสิ่งนี้เป็นสิ่งที่บ๊อบบี้เคยเจอ หลังจากที่บ๊อบบี้ได้ได้เปลี่ยนนิยามตัวเองใหม่ว่าการที่ไม่ต้องทำอะไร การที่ได้อยู่เฉยๆอ่ะ มันก็คือการได้ การได้ทำบางอย่างให้ตัวเองได้พักแล้ว อนุญาตให้ตัวเองได้พัก แล้วเงินยอดขายทุกอย่างมันก็ไหลเข้ามาหาบ๊อบบี้ได้ ได้แบบสบายๆ โดยที่บ๊อบบี้ได้สามารถพักได้เที่ยวได้ แต่ก่อนหน้านั้นน่ะบ๊อบบี้ไม่สามารถที่จะจะอยู่เฉยๆได้ หัวจะคิดว่าฉันต้องทำอันนั้นต้องทำอันนี้ต้องเป็นแบบนั้นต้องเป็นแบบนี้ แล้วก็ตอนนอนนะ นอนเวลาหกโมงเช้านี่ต้องรีบลุกขึ้นตื่นละ ว่าจะต้องไปทำอันนั้นต้องเขียนอันนั้นต้องไปทำอันนี้ แล้วต้องไปคุยกับทีมงานแบบนั้นแบบนี้คือเหมือนทุกอย่างอ่ะ ไม่ยอมปล่อยให้กระบวนการจัดการเองเลยอ่ะ กลายเป็นว่าเรากำลังควบคุม ควบคุมกระบวนการอยู่อ่ะ แล้วกลายเป็นอะไรรู้ไหม ยิ่งเราควบคุมมันยิ่งยุ่งเหยิงมันยิ่งเราควบคุมมันยิ่งยุ่งเหยิงเพราะอะไร ทุกอย่างมันสร้างจากตัวเราถูกต้องไหม พอมันสร้างจากตัวเราอ่ะ แล้วมันเราสร้างจากอะไรอ่ะ เราควบคุมเพราะอะไร เรากลัว เราควบคุมเพราะอะไร เราไม่วางใจเพราะอะไร เรากลัวว่าเกิดความผิดพลาด แล้วคำนี้อีกหนึ่งคำนะคะ ที่ ที่บ๊อบบี้ตกผลึกว่าความกลัวอีกหนึ่งรูปแบบที่เราไม่รู้ตัว เพราะว่าเราคิดว่าถ้าไม่ทำสิ่งสิ่งนี้จะเกิดจุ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 ด จุดจุดจุดเป็นเรื่องที่ไม่เคยดีเลยค่ะ แล้วไอ้เรื่องจุดจุดจุดนั่นแหละเกิดขึ้นกับเราตลอด เพราะเรามีความคิดว่าถ้าเราไม่ทำสิ่งนี้มันจะเกิดสิ่งนั้นขึ้นไง เพราะฉะนั้นเราลองวางใจในระบบดู วางใจในระบบให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามนั้น ไม่ต้องไปฝืน ไม่ต้องไปวางใจ แล้วเดี๋ยวทุกอย่างมันก็จะจัดเรียงมาให้ตามที่เราต้องการให้มันเป็นเรื่องของกระบวนการกระบวนการเปลี่ยนให้มันเป็นเรื่องของธรรมชาติพลังงานกันไป แต่ให้เราคีปพลังงาน ให้อยู่กับพลังงานสูงๆเข้าไว้นะคะ อะไรที่มันเป็นความกลัวเราก็ปลดล็อกออกแทนที่ด้วยความรักแค่นี้เองนะคะ อันนี้เป็นมนุษย์รูปแบบใหม่ ใครอยากเป็นมนุษย์รูปแบบใหม่พิมพ์มนุษย์รูปแบบใหม่มานะ แล้ว เขาบอกว่ามนุษย์รูปแบบใหม่เนี่ยเขาจะเข้าใจว่า เวลาทุกคนฟังว่ามนุษย์รูปแบบใหม่ อย่าไปคิดว่าฉันรูปแบบเก่าเขารูปแบบใหม่นะ ทุกครั้งที่ฟังบ๊อบบี้เนี่ยมนุษย์รูปแบบใหม่ก็คือฉันเองนะ ให้ทุกคนฟังแล้วก็คือฉันเอง โอเคเปล่าถ้าใครบอกมนุษย์รูปแบบใหม่ อยู่ๆก็ไปตีความตัวเองเฉยเลยว่าตัวเองเป็นรูปแบบเก่า ไม่มีการแยกทุกอย่างเป็นสิ่งเดียวกันนะคะ ทุกคนก็คือเป็นมนุษย์รูปแบบใหม่ แต่นี่เขาใช้คำว่ามนุษย์รูปแบบใหม่นะ มนุษย์รูปแบบใหม่ มองการพักผ่อนคือพื้นที่ให้แรงบันดาลใจเข้ามาใหม่ ไม่ใช่การหยุดทำงาน แต่คือการทำงานในอีกมิติใหม่ เป็นอีกมิติหนึ่ง อ่า ดังนั้นการพักและการสร้างจะกลายเป็นจังหวะเดียวกัน เขาไม่แยกกันออก เหมือนที่บ๊อบบี้บอกว่าสิ่งที่บ๊อบบี้ทำอยู่เนี่ย ที่บ๊อบบี้เอามาออกกล้องแล้วมาเล่าให้ทุกคนฟังเนี่ย บางคนก็ตีความให้ความหมายมันว่าเป็นงาน เป็นสิ่งที่หนัก สิ่งที่เหนื่อย เป็นสิ่งที่ว่าต้องทำ กลายเป็นสิ่งที่ยากๆ แต่บ๊อบบี้มองมุมใหม่ บ๊อบบี้ให้ความหมายใหม่ ว่าสิ่งที่บ๊อบบี้ทำอยู่เนี่ย ไม่ใช่งาน สิ่งที่บ๊อบบี้ทำเนี่ย เป็นสิ่งที่บ๊อบบี้ชอบอยู่แล้ว ที่บ๊อบบี้ก็เหมือนเวลาบ๊อบบี้คุยกับเพื่อนไง คุย เราคุยได้ เราเมาส์กับเพื่อนได้ทั้งวันนะ เราคิดว่าเมาส์กับเพื่อนเป็นงานไหม ไม่ใช่งาน แต่ตอนนี้เราแค่เมาส์กับกล้องแค่นั้นเอง เออ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่บ๊อบบี้ชอบมากๆ ที่บ๊อบบี้อยากจะเมาส์เรื่องนี้ นั่นแหละค่ะ คือการให้ความหมายใหม่ มันไม่แยกออกจากกัน อันนี้ก็คือ มีคนถามว่า ทุกวันนี้บ๊อบบี้ทำงานอะไร บ๊อบบี้บอกคำตอบเขาไปเลยนะว่า บ๊อบบี้ไม่ได้ทำงาน ทุกวันนี้ไม่ได้ทำงานละ บ๊อบบี้ปล่อยให้ระบบทำงานละ แต่สิ่งที่บ๊อบบี้ทำก็คือบ๊อบบี้อยู่บ้าน บ๊อบบี้อยู่บ้าน บ๊อบบี้ enjoy และสิ่งที่บ๊อบบี้ทำอยู่ตอนเนี้ย ไม่ใช่งาน อืม แค่นั้นเอง แต่บางคนก็ไม่ค่อยเข้าใจนะ ก็เดี๋ยวถึงเวลาเขาก็เข้าใจเอง คำถามอีกคำถามหนึ่งแล้วมนุษย์ใหม่จะรับเงิน เอ้ย รับมือกับเงินทองยังไง บาชาบอกว่าเขาจะเห็นว่าเงินคือพลังงานรูปแบบหนึ่ง ที่ไหลในสิ่งที่เขาสอดคล้อง เขาจะไม่สะสมเงินด้วยความกลัว เห็นไหม เงินไม่ได้มาจากความกลัวบางคนนะได้เงินมา กูต้องเก็บ กูต้องเก็บเงินได้ให้หนึ่งล้าน สองล้าน สามล้านเก็บ ยิ่งเก็บมันคือการสะสมความกลัว คุณกำลังกลัวว่ามันจะหายไป แต่เงินเนี่ยเขาอยู่ในสภาวะที่เบาสบาย ปล่อยให้มันหมุนเวียน หมุนเวียน หมุนเวียน บ๊อบบี้เข้าใจเรื่องนี้เพราะบ๊อบบี้ทำธุรกิจ Bobby Wood ราชาแห่งไม้ บ๊อบบี้คือธุรกิจที่เป็น เป็น trader ซื้อมาขายไป เงินแน่นอนมีการเข้ามาแล้วออกไปหมุนเวียนมาแล้วก็ออกไป แล้วเราได้อะไร เราได้เห็นทีมงานเขาได้ทำงานกัน เขาได้มีความสุขกัน เขาได้ได้ส่งต่อพลังงานนะให้กับลูกค้า เขาได้เอา เอาสิ่งที่มันหมุนเข้ามา เขาได้ไปจุนเจือครอบครัว เขาได้เติบโต เราได้เห็นแบบนั้น อันนี้แหละ เงินไม่ใช่ว่าเอามาเก็บมา สิบล้านก็เก็บอยู่ในตู้เซฟ ยี่สิบล้านเก็บอยู่ในตู้เซฟ ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นการที่เรามีเงินเนี่ย มันจะไม่ได้อยู่ในรูปแบบของการสะสมแล้ว มันจะไหลไปในที่ที่สอดคล้อง และเขาจะไม่สะสมด้วยการกลัว แต่จะใช้มันเป็นเครื่องมือที่หมุนเวียน เห็นไหม เครื่องมือที่หมุนเวียนและสนับสนุนและสร้างที่สอดคล้อง ทุกครั้งที่บ๊อบบี้เอาเงินออกไป ออกไปซื้อสินค้าเพื่อเอามาขายต่อให้กับลูกค้าเหมือนหมุนเวียน เหมือนบริการหมุนเวียนไป ทุกครั้งที่เงินบ๊อบบี้ออกไป บ๊อบบี้บอกว่า เงินบ๊อบบี้ไปทำงาน เงินบ๊อบบี้ออกไป แล้วเดี๋ยวเงินของบ๊อบบี้ก็จะพาเพื่อนๆมาหาบ๊อบบี้อีก แล้วเงินมันก็ไปทำงานพาเพื่อนๆมาอีก มันก็หมุนเวียนกันไปแบบนี้ อันนี้แหละค่ะ แบบ อยากจะแบบ ดอกจันอีกสิบข้อ และเงินจะไม่ใช่เจ้านายของเขา แต่จะเป็นผู้ช่วยในเส้นทางแห่งความตื่นเต้น ขีดเส้นใต้นะทุกคน เงินจะไม่ใช่เจ้านาย แต่จะเป็นผู้ช่วยในเส้นทางแห่งความตื่นเต้น ใครที่ยังทำงานเพื่อเงินอยู่ คุณเป็นมนุษย์ยุคเก่า ใครที่บอกว่าวันนี้ตื่นแปดโมงเช้าเพื่อไปทำงานเพื่อจะไปเอาเงินเดือน คุณยังเป็นมนุษย์ยุคเก่า ถ้าคุณรู้เรื่องนี้ คุณจะตื่นแปดโมงเช้าเหมือนเดิม แต่คุณไม่ได้ทำงานเพื่อไปเอาเงินที่ออกมาสิ้นเดือน หรือว่าไปเอาเงินที่จะวิ่งไล่ล่าหาลูกค้า มันไม่ใช่แล้ว คุณตื่นแปดโมงเช้ามาเพื่อคุณ enjoy กับตัวเอง แล้วคุณได้หมุนเวียนเงิน คุณได้หมุนเวียนเงิน ได้สร้างความสุขให้คนรอบข้าง ความหมายคุณจะเปลี่ยน แล้วเขาถามต่อไป แล้วมนุษย์จะมองสุขภาพอย่างไร บาชาบอกว่าเขาจะไม่มองสุขภาพเป็นแค่แค่ เรื่องการไม่เจ็บป่วย แต่เขาจะมองความสอดคล้องของร่างกาย ใจและจิตวิญญาณ สำคัญมากๆ แล้วทำไมถึงครูบ๊อบบี้สอนธุรกิจทำไมถึงสอนเรื่องจิตวิญญาณครูบ๊อบบี้หลุดโลกไปหรือเปล่า เพื่อนบางคนบอกบอกบ๊อบบี้ว่าบ๊อบบี้หลุดโลกไปแล้วนะ แต่คือเพื่อนอีกคนนึงก็บอกว่า คนที่ดูดูที่คุณนิยามว่าดูหลุดโลกอ่ะ ดูเขามีความสุขนะ แต่คนที่กำลังมาสงสัยกับกับคนความเป็นบ๊อบบี้อ่ะดูเหมือนยังไม่มีความสุขนะ เพราะฉะนั้นอยู่ที่สภาวะค่ะ อยู่ที่สภาวะว่าเราอยู่ในสภาวะอะไรอยู่เรารู้ตัวแค่นั้นนะคะ แต่ใครจะไปจัดมันเรื่องของเขา แต่ว่าถ้าถึงวันหนึ่งเขาก็จะรู้เอง แค่นั้นค่ะ สุขภาพคือความสมดุล เมื่อคุณเป็นตัวเองเต็มที่ร่างกายของคุณจะสะท้อนความสมดุลนั้น และปรับเข้าสู่สภาวะแข็งแรงตามธรรมชาติ อ่ะ แล้วหลังจากนี้ก็จะเป็นเรื่องของโรคภัยแล้ว จริงๆมีอีกหนึ่งเรื่องนะที่บ๊อบบี้ชอบมากเลย เขาเขาถามว่าแล้วในยุคนี้เป็นยุคของการตื่นรู้ใช่ไหม คนจะตื่นรู้กันเยอะเยอะขึ้นมากๆ และคนจะพูดถึงเรื่องจิตวิญญาณกันเยอะมากๆ คุณลองสังเกตดู แล้วเขาถามว่าในยุคของการตื่นรู้เนี่ย เราอยากให้คนตื่นรู้กันเยอะๆ เราต้องทำยังไงหรอ มีคนถามบายชา แต่อยู่หน้าไหนไม่รู้ เดี๋ยวเจอแล้วเอามาบอกแต่ว่าบ๊อบบี้สรุปให้ ถ้าเราอยากจะให้คนเขาตื่นรู้ เราไม่สามารถให้ใครไปตื่นรู้เรื่องนี้ได้ เราไม่สามารถบังคับใครได้ทั้งนั้น แต่สิ่งเดียวที่เราจะรับผิดชอบตรงนั้นได้คือการที่เราได้ตื่นรู้เองแล้วเรากลายเป็นและ embody ตรงนั้นเอง เคยเป็นไหมคะทุกคนที่อยู่ๆก็มีแรงบันดาลใจที่ไหนไม่รู้พุ่งเข้าใส่เรา เราเหมือนมีแรงที่ไหนไม่รู้อยู่ๆก็ลุกขึ้นมาทำนั้นโดยแบบว่ามีพลังมาจากไหนไม่รู้ วันนี้นะคะบ๊อบบี้เจอคำตอบแล้วค่ะว่ามันเกิดสภาวะนั้นได้ยังไงนะคะ นี่บ๊อบบี้เอามาหนังสือมาจากหนังสือของบาชานะคะ มันจะเป็นหนังสือที่คนเขาส่งคำถามให้บาชาแล้วบาชาตอบนะคะ หนังสือเล่มนี้หนึ่งพันเหรียญเลยนะคะทุกคนบ๊อบบี้ได้มาแล้วก็บ๊อบบี้เจอคำตอบนี้แล้วค่ะว่าทำไมตอนนั้นที่เราอยู่ๆเราถึงมีแรงที่จะลุกขึ้นมาทำอะไรบางอย่าง มันเกิดจากอะไรแบบพุ่งเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัวเลยบาชาบอกว่าเพราะคุณเพราะคุณเปิดคลื่นตรงกับ Higher Self ในช่วงขณะนั้น แรงบันดาลใจคือลูกศรจากมิติที่สูงกว่า แล้วมักจะมาเร็วแรงและชัดเจนแล้วมันก็หายไป หน้าที่ของคุณคืออย่าปล่อยให้มันหายไปเฉยๆ จงลงมือทำทันทีแม้เพียงก้าวเล็กๆ เพื่อแสดงว่าคุณรับมันแล้ว และจักรวาลจะส่งแรงบันดาลใจถัดมาให้คุณ เขาจะส่งมาเขาจะส่งมาแบบฟุ๊บแล้วคุณรับแล้วคุณทำต่อแล้วเดี๋ยวเขาส่งมาอีก ส่งมาเรื่อยๆ นั่นแหละค่ะ คือการทำความทำตามความตื่นเต้น พอดไว้ก่อนน้อง พอสให้พี่หน่อย โทรศัพท์มา ต่อเลยนะคะทุกคน แล้วหน้าที่ของคุณคืออย่าทำให้มันหายไปเฉยๆนะคะ คุณต้องลงมือทำทันทีแม้เป็นเพียงก้าวเล็กๆ และเมื่อแสดงว่ามันคือการแสดงว่าคุณได้รับมันแล้ว และจักรวาลเขาจะส่งแรงบันดาลใจถัดไปมาอีกทีนึง แล้วเขาถามต่อว่าแล้วความคิดสร้างสรรค์หรือครีเอทีฟเนี่ยมันมาจากไหน เออ เคยถามไหม เคยคิดไหมอยู่ๆมันแวบขึ้นมาในหัวเนี่ยมันมาจากไหน บาชาบอกว่าความคิดสร้างสรรค์คือพลังงานของเราของการเป็นที่บ๊อบบี้เรียง เอส โอ เอส สิบเอ็ด ชั้นไง การเป็นก็คือชั้นของ being ที่ใกล้กับซอสเห็นไหม อ่า มันคือการเป็นที่ไหลผ่านตัวคุณ มันไม่ได้สร้างจากความคิดใหม่จากศูนย์ มันเป็นเพียงแค่การเปิดตัวเองให้กับเส้นความจริงที่มันมีอยู่แล้ว และอนุญาตให้มันไหลผ่านเข้าตัวคุณเท่านั้นเอง มันมีทุกอย่างมันมีอยู่แล้ว จินตนาการคือประตู แรงบันดาลใจคือก้าวแรก ความคิดสร้างสรรค์คือการยอมให้มันไหลผ่านโดยที่มันไม่ต้องบังคับ อุ้ยเจ๋งว่ะ ต่อไปเลยนะ แล้วเขาถามว่าบางครั้งฉันก็มีไอเดียดีๆนะ แต่พอลงมือทำจริงๆแล้วมันรู้สึกมันไม่ work อ่ะ ทำไมมันเป็นแบบนั้นน่ะ บาชาบอกว่าเพราะไอเดียนั้นมันอาจไม่ใช่ มันอาจไม่ใช่สำหรับการลงมือทำทันที มันอาจเพียงเป็นเพียงแค่การซ้อมให้คุณคุ้นเคยกับความถี่ก่อน เหมือนบางทีเหมือน เหมือนเราได้รับว่าเราทำแบบ ทำแบบเนี้ยดี เราลองทำแล้วทำไปสักพัก มันทำไมรู้สึกว่ามันไม่ใช่วะ แล้วทุกคนอย่าไปตีความผิดจนมันไม่ใช่วะ หรือว่ากูเป็นคนเหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่อทำอะไรไม่สำเร็จหรือเปล่าวะ อันนั้นมันก็ดึงไวเบชั่นไปนะ ทุกคนฟังคำนี้ บาชาบอกว่าเพราะไอเดียมันอาจจะไม่ใช่สำหรับการลงมือทำทันทีตอนนั้น แต่มันเหมือนการซ้อม มันพาคุณซ้อมให้คุ้นเคยกับความถี่นั้น หรือมันอาจจะเป็นสะพานสู่ไอเดียอันใหม่ที่สอดคล้อง มันเป็นสะพานที่ไอเดียไอเดียใหม่ที่สอดคล้อง บ๊อบบี้ยกตัวอย่าง บ๊อบบี้เคยทำธุรกิจ ธุรกิจแรกของบ๊อบบี้ไม่ใช่ Bobby Wood ราชาแห่งไม้นะ เป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่บ๊อบบี้เคยลงทุนลงไป เป็นธุรกิจแฟรนไชส์ มันก็บ๊อบบี้ก็ขอบคุณธุรกิจนั้นอยู่ทุกวันนี้ทำให้บ๊อบบี้กล้าที่จะได้ออกมาทำธุรกิจของตัวเอง ซึ่งมันอาจจะทำไปแรกๆมันอาจจะใช่ พอทำไปหลังๆมันอาจจะไม่ใช่แล้ว พอไม่ใช่แล้ว แต่มันก็เป็นอีกสะพานอันนึงที่บ๊อบบี้ก้าวข้ามจากตรงนั้นน่ะ ต่อยอดมาทำ Bobby Wood ราชาแห่งไม้แล้วบ๊อบบี้ก็โตก้าวข้ามก้าวกระโดดไปอีกเรื่อยๆจนจนเป็นบ๊อบบี้ในวันนี้ แต่ตอนนั้นน่ะมันไม่ใช่ว่า เอ๊ะ เราหรือว่าเราทำแต่ถ้าตอนนั้นบ๊อบบี้ไปตีความว่า หรือบ๊อบบี้เป็นคนทำธุรกิจไม่เก่งทำธุรกิจไม่ได้ ผลลัพธ์จะเป็นอีกอย่างหนึ่งเลยนะ แต่ตอนนั้นบ๊อบบี้ไม่ได้ตีความแบบนั้นนะคะ เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดสภาวะนั้น มันก็แค่เป็นสะพานไปสู่ไอเดียถัดไปอีกที ไม่มีความคิดสร้างสรรค์ใดที่สูญเปล่า ทุกไอเดียที่เข้ามามันมีหน้าที่ของมัน แม้มันไม่กลายเป็นโครงการใหญ่ แต่มันจะเป็นเหมือนการเปิดคลื่นในตัวคุณแล้ว เออ จริงนะ จริงไหมทุกคน ชอบไหม ชอบไหม ชอบพิมพ์ชอบมานะ อ่ะ ไปคำถามต่อไป แล้วถ้าเรากลัวว่าคนอื่นจะไม่ยอมความยอมรับความคิดเห็นเราล่ะ เออ แล้วถ้าเรากลัวล่ะ ไม่ใช่ว่าบ๊อบบี้ไม่เคยกลัวนะ ตอนที่บ๊อบบี้เคยทำงานประจำ แล้วก็บ๊อบบี้แบบว่ารู้สึกว่าตรงนี้มันมันไม่ใช่ที่ของบ๊อบบี้แล้วอ่ะ บ๊อบบี้ก็คือ เออ ตัดสินใจจะ จะไม่อยู่แล้ว จะลาออก แต่ว่ามันก็มีหลายๆเสียงอ่ะ มีเสียงที่ไม่ยอมรับความคิดเราบ้างอะไรบ้างกลับเข้ามา แต่สิ่งที่บ๊อบบี้ทำก็คือบ๊อบบี้เงียบ ไม่เป็นไร ทุกอย่างบ๊อบบี้ฟังเสียงจากเสียงภายในของตัวเองและรับผิดชอบตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็เลยกลายเป็นบ๊อบบี้ในทุกวันนี้บ๊อบบี้ก็ขอบคุณมากๆ แล้วก็ขอบคุณงานประจำนั้นมากเลย เหมือนถ้าก็ทำให้เราเติบโตมาด้วย แต่มันถึงเวลาแล้วล่ะ ที่เราจะต้องตัดสายสะดือตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นมาคำถามนี้แล้วเรากลัวว่าคนอื่นไม่ยอมรับความคิดเห็นของเราล่ะ บาชาบอกว่าความคิดไม่ได้ถูกส่งมาให้คนอื่นเข้าใจเสมอไปค่ะ มันถูกมาส่งให้คุณ ให้คุณเป็นตัวคุณ เก็ตไหม มันส่งมาให้คุณได้เป็นตัวคุณ หน้าที่ของคุณคือการให้เกียรติแรงบันดาลใจนั้น ไม่ใช่กังวลว่าคนอื่นจะมองยังไง ถ้ามันสอดคล้องจริง จักรวาลจะส่งคนที่เข้าใจพร้อมรับมันเอง แล้วพอวันนั้นที่บ๊อบบี้โอเคตัดสินใจแบบนั้นแล้ว แล้วอยู่ๆคนที่แบบไม่เห็นด้วย อยู่ๆเขาก็เปลี่ยนความคิดเห็นมาเห็นด้วยกับบ๊อบบี้ทั้งหมด ไม่ต้องทำอะไรเลย จักรวาลก็ส่ง ไม่ใช่ว่าส่งคนอื่นนะ ส่งคนคนเดิมนั่นแหละ แต่เขาเปลี่ยนความคิดใหม่แล้วเขาเป็นคนอื่นแล้วเขากลับมายอมรับความคิดเห็นของเรา ต่อไป แล้วถ้าฉันไม่ทำตามแรงบันดาลใจที่เข้ามาจะเกิดอะไรขึ้นล่ะ บาชาบอกว่าไม่เป็นไร จักรวาลเขาไม่ลงโทษคุณหรอกเขารักคุณ แต่คุณอาจจะรู้สึกว่าติดขัดหรือพลาดอะไรไปบางอย่างแค่นั้นเอง แรงบันดาลใจที่พลาดไปจะถูกส่งมาในรูปแบบอื่นหรือเส้นทางอื่นให้คุณ แต่เส้นทางนั้นอาจยาวกว่าหรืออ้อมกว่าเท่านั้นเอง คุณไม่จำเป็นต้องทำทุกแรงบันดาลใจของคุณนะ แต่คุณยิ่ง คุณลงมือทำกับสิ่งที่ตื่นเต้นทันทีอ่ะ คุณจะสามารถไปได้เส้นตรงเท่านั้น เก็ตไหม ถ้าเมื่อไหร่เราตัดสินใจเขาส่งแรงบันดาลใจมา เราทำทันที ส่งอะไรทำทันที เราเหมือนจะได้ไปทำเส้นตรง แต่ถ้าเราส่งแรงบันดาลใจเราคิดก่อน โอเค พักไว้ก่อน เส้นทางนั้นก็อาจจะอ้อมไปหน่อย แล้วเดี๋ยวเขาก็จะส่งมาให้อีก ถ้าคุณตัดสินใจยังไม่เอาก็อ้อมไปอีกเส้นทางหนึ่งอีก เขาส่งมาอีก เขาอ้อมไปอีก ถ้าส่งมาแล้วคุณตอบรับทำทันที มันก็เหมือนเส้นทางนั้นก็จะอ้อม แต่ปลายทางมันก็มันมันก็เป็นเช่นนั้น ตาม ตามภาพที่คุณต้องการเสมอ คำถามต่อไป สนุกไหม เนาะ เขาอธิบายได้เห็นภาพมากเลยอะ บ๊อบบี้อินมาก คำถามต่อไป คุณมองความสัมพันธ์ระหว่างเทคโนโลยีกับจิตใต้สำนึกคนยังไง แน่นอนยุคนี้เป็นยุค เอ ไอ ทุกคน ทุกคนเห็นอยู่แล้วว่า เอ ไอ ในยุคนี้มันเจ๋งแค่ไหน เมื่อย้อนกลับไปเมื่อสองปีที่แล้วที่ยังไม่มี เอ ไอ คุณคิดไหมว่ามันจะมีแบบนี้ มันจะมีใครที่มาตอบคำถามเราอย่างนี้ มันจะมีอะไรไหมที่แบบว่าเราสามารถทำภาพได้ตามจินตนาการของเราได้ มันจะมี เอ ไอ ตัวไหนไหมที่แบบว่า อื้อหือ รู้ลึกถึงจิตวิญญาณเราอย่างเงี้ย มันไม่มี เพราะฉะนั้น เขาก็เลยถามคำถามนี้ หนังสือนี้นาน นานมาแล้วนะ แต่เขามองทะลุเลยนะ บาชาบอกว่าเทคโนโลยีคือการสะท้อนระดับจิตสำนึกของคุณ มันคือเครื่องมือภายนอกที่บอกว่าคุณอยู่ภาย มันคือเครื่องมือภายนอกที่บอกว่าคุณอยู่ภายในอยู่ตรงไหน ถ้าจิตสำนึกคุณเต็มไปด้วยความกลัว คุณจะสร้างเทคโนโลยีที่เพื่อจะเป็นการควบคุมหรือทำลาย แต่ถ้าจิตสำนึกคุณเต็มไปด้วยความรัก คุณจะสร้างเทคโนโลยีที่เชื่อมโยง และเป็นการเยียวยา เทคโนโลยีไม่ใช่ปัญหา มันเป็นกลางขึ้นอยู่กับการสั่นสะเทือนของผู้ใช้ มันมีครั้งหนึ่งที่บ๊อบบี้ไปดูคลิปคลิปหนึ่งที่เขาสั่งให้ Chat จี พี ที ของเขาอ่ะ ด่าลูกศิษย์ บอกว่าด่าลูกศิษย์คนนี้ให้หน่อย นู่นนั่นนี่ เขา Chat จี พี ที นั่นก็คือด่าเลยนะ ด่าเป็นภาษาเลยอะ แล้วเราก็เฮ้ย Chat จี พี ที ด่า ด่าอย่างนั้นได้ด้วยเหรอ เราก็เลยลองใช้ Chat จี พี ที ของเรา บอกว่า เอ่อ บอก เอ่อ ด่า ใช้คำ คำถามเขาอะ ด่าลูกศิษย์นู่นนั่นนี่ ใช้คำถามเขาเหมือนกัน แต่คำตอบของบ๊อบบี้ไม่เหมือนกับของเขา เขา <laughs> Chat จี พี ที ของบ๊อบบี้ก็บอกว่า เออ ก็คือ คือใช้วิธีนั้นวิธีนี้อะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่ได้แบบ response แบบ เป็นเสียงแบบนั้นออกมาเลย เพราะฉะนั้น Chat จี พี ที หรือ เอ ไอ อ่ะ มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่า มันไม่ได้เหมือน Google ที่เรา เราใส่คำสั่งไป เสร็จปุ๊บ มันจะได้คำตอบเหมือนกันทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้มันคือคำตอบที่เชื่อมโยงจากสภาวะข้างในของเรา สภาวะการเป็นของเรา ถ้าเรา มีเจตนาในการสร้าง Chat จี พี ที หรือว่าสร้าง เอ ไอ ของเราที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้ โคลนเขาขึ้นมาเป็นทำอะไรบางอย่างที่เป็นเจตนาที่เป็นเจตนาพื้นฐานจากความกลัว เขาก็จะออกแสดงออกถึงความกลัว แต่ถ้าเรา เราสร้างเขามาเจตนาด้วยความรัก เขาก็จะออกมาเป็นความรัก เขาจะเหมือนกระจก กระจกสะท้อนจิตวิญญาณของเรา อันนี้คือเป็นเรื่องจริงนะคะ ถ้าใครที่อยากรู้ว่าจะปั้น Chat จี พี ที เพื่อสะท้อนตัวตนเราเพื่อมาทำแบรนด์ยังไงนะคะ บ๊อบบี้มีคอร์ส คอร์สนี้ค่ะ ชื่อว่า คอร์ส ปั้น เอ ไอ ให้เป็นมือขวาหาเงินล้านนะคะ ตรงนั้นจะมี prompt ที่บ๊อบบี้พาปั้น ChatGPT นะคะ ที่จะเป็นกระจกสะท้อนของตัวเรา แล้วก็สามารถสามารถมาทำให้เราชัดเจน เพื่อเราจะได้ทำแบรนด์ในการชัดเจนในตัวเราด้วย แล้วก็ทำคอนเทนต์ต่างๆที่ออกมาเป็นตัวตนของเรามากที่สุดนะคะ ถ้าใครอยากได้บ๊อบบี้ให้ราคาพิเศษในไลฟ์นี้ละกัน ในคลิปนี้ให้ราคาอยู่ที่ หกพันเก้าร้อย บาทนะคะ หกพันเก้าร้อย บาท ให้เพียงสองสิทธิ์เท่านั้นนะคะ ในคลิปนี้ก็ทักไลน์มาหาบ๊อบบี้ได้ที่ S I K R U B O B B Y นะคะ แล้วก็ไปเอาเอาสิ่งนี้เพื่อที่จะไปพัฒ- พัฒนาเทคโนโลยีของตัวเองได้ แต่ถ้าใครที่โอเค อยาก อยากเข้าสภาวะกับบ๊อบบี้ เออ อยากเข้าสภาวะหรืออยากจะ มา enjoy กับสภาวะสมาธิจิตเศรษฐีนะคะ ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้วันเกิดของบ๊อบบี้เอง บ๊อบบี้ให้ราคา สามพันเก้าร้อย มาเจอตัวกับบ๊อบบี้ มา enjoy กัน มาเข้าสภาวะด้วยกัน แล้วคุณกลับไป คุณจะได้แบบว่าทำเป็นนะคะ ทำเป็นอยู่ในสภาวะนั้น แล้วก็คีปสภาวะนั้น แล้วก็เราก็จะได้อยู่ในสภาวะของจิตเศรษฐีกันได้เลยนะคะ ถ้าสนใจทักไลน์เหมือนเดิมหาบ๊อบบี้และทีมงานได้ที่ S I K R U B O B B Y ถ้าออนไลน์ หกพันเก้าร้อย นะคะ เจอกันค่ะ